โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 ตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิต โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนด้านการใช้เทคโนโลยี โดยการนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เรื่อง ICT เพื่อการเรียนรู้ มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ครู และนักเรียน โดยมีการพัฒนาดังนี้ 1. การพัฒนาครูด้านเทคโนโลยี ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ ด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้ Learning Design โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ 2. ส่งเสริมให้ครูนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ควบคู่กับการทำประเด็นท้าทายในข้อตกลงการปฏิบัติงาน โดยการดำเนินงานผ่านโครงการ One Subject One Innovation ที่กำหนดให้ครูจัดทำนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เช่น การแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้า โดยเน้นกระบวนการ 5E โดยใช้เทคโนโลยี Clicker การจัดทำสื่อการสอนด้วยแอปพลิเคชัน Spartol โดยการจัดทำห้องเรียนเสมือนจริงหรือ Metaverse ในรายวิชาสุขศึกษา การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้เทคโนโลยี Reading Game ในรายวิชาภาษาไทย เป็นต้น 3. การพัฒนาด้าน Coding and Robotics โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 ส่งเสริมกระบวนการคิดแก้ปัญหา และการใช้เทคโนโลยีโดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Coding and Robotics ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โดยการใช้ AI เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนคิดแก้ปัญหาได้ และการจัดกิจกรรมชุมนุม Coding and Robotics เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความสนใจ โดยการฝึกนักเรียนให้ใช้โปรแกรมพื้นฐาน เช่น Scratch, Blockly, VR และ Lego Education เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ 4. การบริหารจัดการที่ใช้เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกในการบริหารข้อมูลสารสนเทศ และการใช้ระบบต่างๆ เช่น การจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน โดยใช้ Google Workspace การใช้ระบบเพิ่มคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพนักเรียน หรือ QInfo เพื่อช่วยในการบริหารจัดการทางด้านงานวิชาการ และลดภาระของคุณครู ในการจัดทำเอกสาร และช่วยในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งด้านการเรียนและการมาเรียน นอกจากนี้ผู้บริหารยังสามารถติดตามข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน Q Report และผู้ปกครองยังสามารถตรวจสอบข้อมูลของบุตรหลานผ่านแอปพลิเคชัน Q Parent จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานดังนี้ ด้านครู 1. นางสาววันดีพงษ์พัฒน์รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ระดับภาคใต้ 2. นางอาทิตยาทองขาวบัว รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ระดับภาคใต้ ด้านนักเรียน 1. นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง ป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 2. นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 และ 3. นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ ด้านหุ่นยนต์และวิทยาศาสตร์อากาศยาน ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกลับใหญ่ จังหวัดราชบุรี โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 ยังคงยึดมั่นในการดำเนินการส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้รู้เท่าทัน และดำเนินชีวิตในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างดีที่สุดต่อไป